เอมี่ ทสรกลิ่นเนียมนักแสดงดาวรุ่งที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงในวงการศิลปะได้เปิดโอกาส ให้ผู้ชมได้พบกับความเป็นตัวตนของเธอผ่านบทสัมภาษณ์ครั้งแรกบนหน้าปกนิตยสารในฉบับเดือนกันยายน ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าเธอไม่เพียงแต่เป็นนักแสดงเท่านั้นแต่ยังมีความฝันและจุดแข็งที่หลากหลายที่รอการเปิดเผย แต่แล้วที่จริงๆคืออะไรที่ทำให้เธอตื่นเต้นที่สุด แม้จะมีผลงานจากละครเวทีซีรีส์และโฆษณาอยู่แล้ว เอมี่ยังบอกว่าตัวเองยังไม่พร้อมสำหรับบทบาทที่เกี่ยวข้องกับการร้องเพลงหรือการแสดงบนเวทีเพราะเธอบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถมั่นใจในตัวเองได้เต็มที่ แม้จะมีประสบการณ์เล็กน้อยแต่เธออยากลองเข้าไปอยู่ในสภาพที่มีคนมองมาเป็นเวลานานเพื่อเรียนรู้และปรับตัวให้ดีขึ้น ซึ่งเธอเชื่อว่าถ้ามีคลิปที่คนอื่นเห็นแล้วรู้สึกประทับใจมันก็จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เราเติบโตได้ ใครคือคนที่เธออยากเป็นแบบนั้น ถ้าเธอต้องสลับร่างกับใครคงต้องเป็นริออนที่มีชื่อเสียงระดับโลก และสามารถทำสิ่งที่ไม่มีใครทำได้หรือลิเซอร์ที่มีสไตล์ที่ไม่เหมือนใครรวมถึงเนเมอร์เชมเบอร์ลินที่มีชีวิตที่สมดุลระหว่างความเงียบและความสดใสทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนของเธอที่อยากมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและเป็นตัวของตัวเอง สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเป็นตัวเอง เธอเล่าว่าแม้จะมีส่วนตัวที่ดูเหมือนมีขาวแต่แฟนคลับเรียกเธอว่าเอเหมียว เพราะพฤติกรรมที่อ่อนโยน ซึ่งเธอรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบทั้งนี้เธอก็ยอมรับว่าการมีคนมาสนับสนุนคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมั่นคง ถ้าต้องเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า เธอจะตอบอย่างไร เธอแบ่งเวลาให้กับครอบครัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การร้องเพลง และการเต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการถ่ายแบบและตัวเองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสะท้อนถึงความสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวของเธอ ความรู้สึกกับการถ่ายปกนิตยสารและแบรนด์ Louis Vuitton เธอบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ถ่ายปกนิตยสาร ซึ่งทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นมาก โดยเฉพาะเมื่อได้สวมลุคที่ผสมผสานความเฟมินีนและมัสคิวลีน ทั้งลุคคลายตารางหมากรุกสีดำ แดงหรือลุคคอเต่าสีฟ้า ดำที่เธอรู้สึกว่าเหมาะกับตัวเองมากที่สุด ขณะที่ลุคผูกโบก ยังมีความล้ำค่าที่เธออยากลองสวมใส่เสมอ อนาคตของเธอคืออะไร เธอเปิดเผยว่ากำลังเตรียมเข้าสู่สองโปรเจกต์หลักในปีนี้ได้แก่ซีรีส์ Mouse ที่เธอจะรับบทเป็นเด็กม.ปลายที่มีปมอดีตที่เชื่อมโยงกับฆาตกร และ Friendship Forever ที่เป็นเรื่องราวที่เธอไม่เคยเล่นมาก่อน ซึ่งเธอเชื่อว่าจะเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจและสร้างสรรค์ สุดท้ายข้อความจากเธอถึงแฟนคลับคืออะไร เธอขอบคุณแฟนคลับที่มาร่วมงานกันอย่างจริงใจ แม้จะมีคนเดินทางมาไกลแต่เธอก็รู้สึกว่ามันคือความสุขที่สุดที่เธอสามารถสัมผัสได้ ทั้งนี้เธอก็อยากให้ผู้ชมทุกคนได้รับรู้ว่าการมีคนติดตามผลงานคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า คำถามท้ายที่สุด คุณคิดว่าเธอจะทำได้ตามความฝันของเธอไหม หรือคุณจะเลือกเป็นใครในโลกนี้ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย